มาแล้วคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการไอ้หยาหน้าเมาครับอยู่กับผมเช่นเคยครับเจษฎามณีรัตน์ครับคุณผู้ชมฮะมาถึงเบรกนี้เบรกสุดท้ายของเราแล้วด้วยนะครับ มาพูดถึงคลิปที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะเพิ่งจะเคยฟังข่าวไปกันได้บ้างแล้วนะฮะเป็นเรื่องราวนะครับของเด็กคนหนึ่งครับวัยสามขวบเท่านั้นครับที่ก่อนหน้านี้ฮะ เธอเนี่ยเสียชีวิตลงไปแล้วนะครับด้วยอาการที่มีไข้สูงติดต่อกันหลายวันครับผมเหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับผมแต่ว่าเหตุการณ์ครับมันกลับพลิกผันครับหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยฮะจะทำการจัดงานศพให้กับเด็กน้อยวัยสามขวบคนนี้ครับแต่เผอิญครับคุณผู้ชมครับมีญาติของเธอคนหนึ่งฮะขณะที่กำลังจะนำตัวเด็กคนนี้ครับเข้าไปในโลงศพแล้วจะปิดฝาโลงเนี่ยครับเธอได้เห็นอากัปกิริยาของเด็กน้อยคนนั้นครับศีรษะเนี่ยเริ่มใส่ได้ครับนั่นหมายความว่าเด็กคนนี้อาจจะยังไม่ตายครับผมหลังจากนั้นพ่อของเธอเห็นแบบนี้แล้วครับโอ้โหใจชื้นมากรีบอุ้มเธอฮะไปที่โรงพยาบาลครับ แต่ว่าเธอนะฮะหมอบอกนะครับว่าโอ้โหมีการให้ยาแล้วก็รักษานะฮะจนกระทั่งเธอนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไปได้ครับเราจะไปชมคลิปในวันนั้นกันครับว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างชมดูครับ
Awa sa kay Kudakan. Awa sa kay Tabaka doy, anak doy, takbo doy. Tabuli ng ulo.
คุณผู้ชมครับหลังจากเด็กน้อยคนนี้นะฮะได้ไปโรงพยาบาลเสร็จนะครับได้รับการช่วยเหลือจากพยาบาลแล้วก็หมอแล้วเธอก็ฟื้นมาเป็นปกติแล้วก็กลับบ้านไปตามปกติของเธอฮะแต่หลังจากนั้นครับผู้ชมครับล่าสุดมีข่าวออกมาว่าตอนนี้เธอนั้นเสียชีวิตลงแล้วจริงๆนะฮะแหมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ชั่วค่ำคืนก็ว่าได้ครับแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น ความตายไปได้คุณผู้ชมฮะเอาละฮะเราจะมารู้จักกันนะครับกับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นนะฮะคำนี้ยาวหน่อยครับอย่างที่บอกไปครับเด็กคนนี้นะฮะตายแล้วก็เกิดใหม่ตายแล้วก็ฟื้นใหม่ครับแบบนี้นะฮะภาษาจีนเขาเรียกว่าสื่อเอ๋อฟู่ซูนะฮะเขียนแบบนี้ครับสื่อสื่อก็คือการตายครับสื่อนะฮะ เออเออตัวนี้ก็เหมือนกับว่าพอตายเสร็จปั๊บแล้วมันมีอะไรต่อแบบนี้นะฮะ ฟู่ ซูแปลว่าตาย แล้วก็ฟื้น ขึ้นมาใหม่ นะฮะ ตายแล้วเหมือนพยอกวากันในโจเลย <laughs> ภาษาอะไรเนี่ย เขียนไอ้อ่านไม่ออกเลยแต่ผมจะบอกว่าตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่คุณผู้ชมครับแต่เด็กคนนี้ตายด้วยเรื่องอะไรฮะแน่นอนครับเขาตายเพราะว่าเขามีไข้ขึ้นสูงหลายวันติดต่อครับเป็นไข้แบบนี้ภาษาจีนเขาเรียกว่าฟาซาว ฟา ซาว ฟาซาวก็คือการเป็นไข้ พอเป็นไข้คุณผู้ชมฮะด้วยที่มันหลายวันอ่ะมันทิ้งไว้แบบนั้นนะจนกระทั่งไข้มันขึ้นสูงลิบมากเลยฮะสุดท้ายเธอก็หมดลมหายใจไปครับคำว่าลมหายใจนะฮะภาษาจีนเรียกว่า ฮู้ ซี ฮู้ซีลมหายใจเข้า ลมหายใจนี่แหละคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมใครบอกว่าเป็นไข้แล้วไม่อันตรายต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณนะฮะส่งหมอหรือไปหาโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเป็นได้เหมือนกับเคสน้องคนนี้แต่ความโชคดีเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงค่ำคืนแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆแต่สุดท้ายคนบนโลกใบนี้คุณผู้ชมฮะไม่มีใครหรอกครับที่หนีพ้นความตายไปได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากทำอะไรทำเลยฮะ ทำไปเลย คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงความเหลือเชื่อนี่นะฮะยังคงมีนอกจากเรื่องของลี้ลับเรื่องของการตายแล้วเกิดใหม่แต่ว่าเรื่องของการเกิดมาแล้วผิดแปลกผิดปกติโดยเฉพาะมีร่างกายติดกันแล้วยังมีชีวิตอยู่ขึ้นมาได้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันครับผมถ้าเราย้อนนะฮะดูประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราครับโอ้โหไปหลายปีทีเดียวฮะ ยังจำกันได้ไหมครับแฝดสยามอินจันของเราครับโอ้โหแฝดคู่นี้นะฮะเกิดขึ้นมาที่มีลักษณะหน้าท้องติดกันใช้หัวใจดวงเดียวกันครับแต่เขายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับจนกระทั่งเขาอายุหกสิบสองปีอยู่อีกแปดเดือนกับอีกหกวันครับแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมฮะปัจจุบันนี้นะฮะ กำลังจะมีคู่แฝดสยามคู่ใหม่ครับจากรัฐโอไฮโอแถวสหรัฐอเมริกานู่นครับจะทำลายสถิติลงนะฮะจะเป็นคู่แฝดสยามที่มีตัวติดกันแล้วมีอายุยาวนานที่สุดในโลกครับผมเรียกได้ว่าเขานี่นะฮะประมาณเดือนตุลาปีนี้แหละครับเขาจะอายุหกสิบสามปีแล้วครับลองไปดูครับพี่น้องคู่นี้ชื่อว่ารอนนี่กับดอนนี่ครับ
That is that is darn choking me.
Ooh, was I mean back then? You can tell he's scared.
Don't worry about it.
<laughs>
Mm-hmm.
Because he can scream, he's come here. Mommy, <laughs> something to cut out. Help. <laughs>
These are the world's oldest conjoined twins. So rare, there are fewer than ten known sets alive today.
Don't cut my face. I got you.
For almost six decades, their life has been a study in the art of cooperation and compromise. Their story is a tribute to brotherly love between Ronnie and Donnie, and also their younger brother, Jim.
Jim, I'm more like a lover, not a fighter.
They're sometimes their own worst enemies, but most of the time they're their own best friends.
Love, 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 love.
All right, dude. Be good, be good.
Donnie.
In a quiet suburb of Dayton, Ohio, in an ordinary two-bedroom house, live two extraordinary brothers. Ronnie and Donnie Galyon are the only male conjoined twins in the world.
Ronnie is very, very, very happy-go-lucky versus Donnie is just as serious and hardcore as it gets. They're, they're total opposites. They're one person and one body, but they're, they're total opposites on that.
The brothers' personalities may be opposite, but their hobbies are identical. They collect toy cars,
Dallas Cowboys!
and they're devoted football fans.
And get along, little doggy.
They also both love watching T V, but they don't like the same shows.
Usually the biggest arguments are over the T V, even though they have two now.
If he turns his up, I turn mine up.
Their terminology that we'd use to describe Ronnie and Donnie would be omphaloischiopagus. In other words, they're kind of joined from their base of their sternum, you know, involving their bellies and then down into their pelvis, which is one big ring. There is a band of tissue about uh, two to three inches wide that goes across their midline that they can both feel. So
There's only one male organ and one rectum. He has his, he has his own stomach, his own heart. My brother's heart's on this side. My heart's in the middle. And I have my own stomach too.
They live on their own, but they rely heavily on their younger brother, Jim.
Except him being our little brother, he's also our best buddy and best friend.
Jim has been a saint for Ronnie and Donnie. In fact, they would not be able to exist in their current situation without Jim. They would have to have been institutionalized. He's their lifeline, and he provides, you know, their shopping. He's psychological support, you know, all the clothing, and they are so entwined with Jim.
Ronnie and Donnie may live independently, but as conjoined twins, they're never independent of each other.
The closeness that Ronnie and Donnie share is not always a positive.
When you think if you took somebody, even the person you care about the most, and you were chained to them twenty-four hours a day, never being able to get away, their whole life is a compromise.
They're really not like his brothers. They're more like we've got
More kids that we're taking care of for life.
more kids that we're taking care of.
I mean, it's just that.
Yeah.
No telling how long they'll be around, but uh, as long as I can keep them free and independent, that's where I'm headed.
Yeah.
From the day they were born, the family received offers for Ronnie and Donnie to appear at fairs as a sideshow attraction. It was a difficult decision for Dad Wesley, but with nine children to support, he took the twins on the road. The twins loved life on the road as celebrities, enjoying fortune and fame. It also let them give back to a caring family.
I'll put it this way, when we travel to carnivals, we support our family.
Dad had made a living through Donnie and Ronnie and supported nine kids on that. We're proud of them for it. I'm proud of them for it.
Not everyone approved of the brothers appearing as a sideshow act.
Some people are like, well, that's offensive having them make a living in that. That's just not right. Well, what are they supposed to do? It's not like they can go out and drive a truck for a living.
Even as Ronnie and Donnie attracted public attention, it was difficult to form personal relationships.
They would both love to have been able to date and to be individually married and to father children, but having just one set of male organs, who would be the father? You know, there's two brothers there. I mean, that gets a little quirky, does it not?
Although they're fifty-seven, the twins can still feel a little frightened sometimes. One advantage of being conjoined is that they don't have to face their fears alone. But inevitably, there will come a day when one of them has to face fear and bereavement on his own. Ronnie and Donnie's death will be as unique as their life.
When you look at uh, the literature on conjoined twins uh, throughout history, and when one dies, it is kind of interesting that it isn't immediate that the other one will die. In other cases, in some of the other conjoined twins, it's up to seventeen, eighteen hours after one had died that the other one would die. So if you can imagine that point in your life that you're joined somebody you've spent your whole life with, basically, and they're they're dead, and you know what's coming. You know, obviously at that point, if that uh, happened to Ronnie and Donnie, you'd be, you have to, I think, sedate the other one just to get them through that uh, time period until nature took its course.
Jim and Mary try to brace themselves for that sad day.
Their health isn't, we're seeing it go down every year.
We're seeing a decline
And we, we, we talk about that. We're like, now every birthday is a big celebration because we don't know if that's gonna be the last.
because they made another milestone.
Yeah.
Exactly. They didn't expect them to make it through the night, let alone for the fifty-seven years. They've confounded everybody with that.
God bless America, my home, sweet home.
คุณผู้ชมครับเราจะไปดูคลิปนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยมีการแอบซ่อนภาษาจีนที่น่าสนใจตรงไหนหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้เราบอกไปแล้วนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝาแฝดสยามนั่นเองครับคำว่าฝาแฝดนะฮะภาษาจีนเขาเรียกว่าสวงเปาไทนั่นเองครับผมสวง S H U A N G สวงเสียงหนึ่งนะฮะแล้วก็เป่าครับ ไท T A I ไทนะฮะได้ข่าวว่าผมโอ้โหตายแล้วอันนี้ เอาใหม่เอาใหม่ช่วงเป่าไทยเขียนแบบนี้ ได้ข่าวว่าเรามีเรียบร้อยฝาแฝด นี่แหละครับแต่อันนี้เป็นฝาแฝดสยามนะฮะช่วงตัวนี้อย่าลืมนะฮะลักษณะเขียนแบบนี้นะฮะก็คือลักษณะเป็นของคู่กันคุณผู้ชมครับ และอีกหนึ่งคำครับอย่างที่บอกไปครับว่าฝาแฝดคู่นี้ครับเขาเป็นคนที่มีอายุยืนยาวนานที่สุดในโลกครับคำว่าอายุนี่นะฮะอายุก็คือคำว่าถางโซ่ครับ C H A N G ฉาง โซ่ ถางโซ่นะฮะอายุอายุยืนยาวนานนั่นเองครับผมและในเดือนตุลาคมนี้ครับจะถึงวันเกิดเขาและจะครบรอบ หกสิบสาม ปีนั่นเองครับคำว่า วันเกิดเซิงรื่อนั่นเองครับเวลาจะอวยพรใครก็เซิงรื่อควายเล่อแปลว่าเซิงรื่อ S H E N G เซิง รื่อ นะฮะวันเกิด 祝你生日快乐เหมือนกับ Happy Birthday to you เพราะฉะนั้นเรากำลังจะได้พลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับลงไปใน Guinness Book นะฮะ World Record ครับว่าฝาแฝดรอนนี่กับดอนนี่คู่นี้แหละครับเขาจะเป็นฝาแฝดที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลก หกสิบสาม ปีรอคอยแล้วกันครับผมเอาละฮะก่อนที่เราจะจากกันไปคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเกร็ดเล็กๆมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมพอจะทราบนะครับว่าที่ประเทศจีนเนี่ยนะฮะสมัยก่อนนู่นครับย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครับเขาใช้การปกครองเป็นแบบสาธารณรัฐนะครับหลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ครับเขาก็เลยได้มาการเป็นการปรับเป็นระบบของคอมมิวนิสต์นั่นเองครับผมผู้ชมครับเอาละฮะวันนี้นะฮะต้องบอกว่าทุกคลิปครับที่เราหามาสรรหามานะฮะโอ้โหมีทั้งฮามีทั้งเรื่องน่าเหลือเชื่อต่างๆคุณเองสามารถชมแบบนี้ได้ครับในวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมฮะอย่าลืมเรามีนัดกันแบบนี้นะครับกับรายการไอ้หยาหน้าเมาส์ครับเวลาเดิมกันนี้ทางช่อง thetcctv กับผมเจษฎามณีรัตน์ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาลงแล้วเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ